ฝากความคิดถึงไปกับสายลมช่วยพัดพา
อันนี้ก็ ป่าช้านะนี่ศพไร้ญาติ
ช่วยบอกเธอว่า
เรามาทำงานนะเราต้องเดินผ่าน
ฉันเหงาแทบจะขาดใจ คิดถึงเธอเหลือเกินไม่อยากเดินลำพังต่อไป อยากให้เธอเคียงข้างกั
อันนี้สุสานใหญ่มากเลยนะของ
นคืนวันที่เหงาใจ ไปด้วยกัน
ของเมืองที่เราทำงาน แบบว่าเงียบสงัดมากเลยถามว่า กลัวไหม
วินาทีของฉันมันนานนานเท่าไร
ก็ ก็มีขนลุกนะ เพราะว่าเดินคนเดียวอะ
เธอจะรู้บ้างไหมคือการเฝ้า
แล้วไป คือคือต้องไปโรงจอดรถอะ
รอ ความเหงาก็กินหัวใจโทรหามันไม่เพียงพออยากขอ
แล้ว ที่นี่นะ คือหลุมครอบครัวใครครอบครัวมันอย่างเงี้ยเขาจะฝังต่อต่อต่อถ้า ครอบครัวไหนอย่างเงี้ย เสีย เขาก็จะฝังต่อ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 ทับทับทับกันไป เขาก็จะแต่งสวนถ้าใครมีญาติมีอะไรเขาก็จะแต่งสวนดอกไม้ให้ ทุกปีทุกทุกอาทิตย์นะ ทุกวันอาทิตย์ เขาว่าง ถ้าผัวเสีย เขา เมียก็มาแต่งหลุมให้ผัวอย่างเงี้ย เมียเสียผัวเขาก็มาแต่งแต่บางคน เขาก็ไม่ได้แต่งให้นะ เขาเหมือนไม่มีญาติไม่มีอะไรอย่างเงี้ย บางคนญาติไหนเขาขี้เกียจมาขี้เกียจอะไรเขาก็ปล่อยมีแต่หญ้าขึ้นรกเติมตาม ไม่มีดอกไม้แต่งสวยๆหรืออะไรอย่างนี้ให้ มันถามว่ากลัวไหมถ้าอยู่คนเดียว มันก็ขนลุกนะ มันก็กลัวนะ แต่ ทำใจสู้อะสิ้นละ